3สถานการณ์ที่กำลังกลายเป็นคนสำคัญ ผมคิดว่าผมไม่ได้เป็นคนสำคัญ
ทำไมถึงคิดแบบนั้น
ผมเป็นคนธรรมดาปกติ ที่มีใจรักในเสียงเพลง แต่ว่าก็จะรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญก็ต่อเมื่อแฟนคลับมาฟังเพลงผมเยอะๆนะครับ จริงๆ
สถานการณ์ที่สอง
ก็ผมก็ไม่รู้สึกว่าผมเป็นคนสำคัญ ก็ต่อเมื่อแฟนคลับมา support ผมดูซีรีส์ดูหนังผมนะครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนสำคัญเลย
อืมสถานการณ์ที่สาม
ผมก็ไม่รู้สึกว่าคนสำคัญ
อืม
จนต่อเมื่อพี่ถาม3คำถาม ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนสำคัญแล้ว ครับผม
การได้ถูกรักเป็นไงบ้าง
การได้ถูกรักเป็นไง <laughs> เขิน ว่า
อืม
เขินเนี่ย
อืม
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันกลั่นความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟัง ให้ซึมซับเข้าไปในใจ ให้เธอเลิกนึกถึงฉันไม่ได้ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวัน จนวันสุดท้ายที่ได้พบกัน ให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้น อีกเลยงงหรือว่าต่อไปเป็นยังไงก็ต้องไปฟังในเพลงเอานะครับ สามารถฟังเพลงนี้ได้นะครับที่ YouTube นะครับ RISERMUSIC นะครับ แล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันกลั่นความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจให้เธอนึกถึงฉัน